ผมพบที่นอร์เวย์
อืม
เขากำหนดสัดส่วนไปเลยในกฎหมายว่า
ใช่ใช่ ใช่อืม
สสก็ดีคณะรัฐมนตรีก็ดีหรือบอร์ดในองค์กรที่ใหญ่ๆที่สำคัญ
อืม อืม
จะต้องมีเพศตรงข้ามอย่างน้อย
อืม
40% เขาใช้คำว่าต้องมีเพศตรงข้าม
อืม
ไม่ได้บอกว่าต้องมีผู้หญิง
ใช่
เพศใดเพศหนึ่ง
เพศอืม
ต้องมีเพศตรงข้ามอย่างน้อย
อืม
40% เพราะเขากลัวว่าถ้าไม่กำหนดเนี่ยผู้หญิงจะมีหมด
อืม
ในนอร์เวย์ผู้หญิงเก่งมากผมไปในสภา
เห็นผู้หญิงเยอะ
ไปนั่งดูในสภาปรากฏว่าผู้หญิงตั้งกระทู้ถามผู้หญิงผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็ตอบผมก็งงเพราะฟังเขาไม่รู้เรื่องด้วย พอไปถามว่าผู้หญิงคนที่ตอบเนี่ยเป็นใครเขาบอกว่าเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
รัฐมนตรีอ่าฮะ
เป็นรัฐมนตรีศึกษาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
รัฐมนตรีคลัง
อื
เป็นรัฐมนตรีพลังงาน
ม
ใน18หรือ19คนเขามีผู้หญิง9คน
ครึ่งครึ่ง
และครั้งหนึ่งมีนายกเป็นผู้หญิงด้วย
อืม
ใช่ใช่
ถามว่า มาจากอะไรเขาก็บอกว่าสัดส่วนอันนี้ก็ช่วยและการศึกษาอย่างที่อาจารย์ พูดอาจารย์นันพูดว่าการศึกษามีส่วนช่วยยกระดับ ตรงเมืองไทยพอจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเรากำหนดสัดส่วน ไม่ต้องประนามว่าเรามีผู้หญิงน้อยแต่เราบอกว่าอย่างน้อยต้องมีเพศตรงข้าม
อืม อืม
เริ่มจาก 30% ก็ได้ 33% ก็ได้และค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอาจารย์จุรีว่าเป็นไปได้ไหมครับ
อันนี้ถ้ามองตามซีดอสหประชาชาติว่าด้วยเรื่องอนุสัญญา ขจัดการเรื่องปฏิบัติต่อผู้หญิงนะคะต่อสตรีในทุกรูปแบบก็เขาก็ advocate เขาพยายามสนับสนุนเรื่องนี้มานานแล้วว่าในภาวะที่มันมีความเหลื่อมล้ำห่างไกลกันมากจริงๆเราต้องใช้เขาเรียกว่ามาตรการพิเศษชั่วคราว
มาตรการพิเศษ
อืม
นะคะมาตรการพิเศษชั่วคราวนอร์เวย์ค่ะใช้ แต่ก่อนนี้ก็ผู้ชายหมดเหมือนกันนอร์เวย์ผู้หญิงไม่มีพื้นที่เพราะฉะนั้นอย่างประเทศอย่างนอร์เวย์และประเทศอื่นในสแกนดิเนเวีย
ครับ
เขาใช้ระบบมาตรการพิเศษชั่วคราว
อืม
นะคะให้ผู้หญิงมีโอกาสขึ้นมาตั้งแต่ในพรรคเลยที่จะส่งแคนดิเดตเนี่ยให้มีผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ตอนหลังผู้หญิงก็เลยทำดีมากจนจะต้องกลายเป็นว่าตรงข้าม
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้เราก็พยายามมีการคุยกันในเมืองไทยแต่ว่าทั้งหญิงและชายไม่เอา
ที่ต้องการให้มีมาตรการพิเศษก็เพราะว่าผู้หญิงเสียเปรียบมาตั้งแต่ต้นที่เราพูดกันมาตั้งแต่ครอบครัวไปถึงตามลำดับมา
ฮะ ตั้งแต่ต้นที่เราพูดใช่ใช่ฮะ ใช่แล้วเราเน้นคำว่าชั่วคราวนะคะไม่ได้แปลว่าจะต้องการมาตรการพิเศษไปตลอดให้มันใกล้เคียงกันเมื่อไหร่ก็ยกเลิกได้ใช่ไหมคะปล่อยไปตามธรรมชาติถ้าเราไม่ใช้มันโอกาสที่จะขึ้นมาเท่ากันนี่มันเหมือนแต้มต่อเหมือนสมัครเหมือนในมหาวิทยาลัยภูมิภาค
ครับ อืม อืม
เราก็ให้พื้นที่ของคนในโควต้าในท้องถิ่น
โควต้า
เป็นแต้มต่อ
ที่เป็นแต้มต่อที่อย่างนั้นเราเข้าใจกันหมด
ใช่ คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ อ่า
กับคนที่เสียเปรียบ
ในสังคมไทยใช
ใช่
คนที่แฮนดิแคปหรือคนที่ด้อยกว่า
่ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
แต่ทำไมผู้หญิงเองเนี่ยก็ไม่ ไม่ค่อยจะลุกขึ้นมาต่อสู้ในเรื่องพวกนี้
ผู้หญิงหลายคนไม่เอาเราเคยคุยกันเยอะในเรื่องนี้ผู้หญิงหลายคนบอกว่าไม่ต้องการเพราะว่าฉันต่อสู้มาด้วยตัวฉันเองด้วยความยากลำบากมาถึงจุดนี้อยู่ดีๆคุณจะเอาระบบนี้มาใช้ทำไมเดี๋ยวมันไปลดคุณค่าของสิ่งที่ฉันได้ต่อสู้มา
เออ
ก็กลายเป็นโควต้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอีก
ซึ่งเรียนคิดว่ามันเป็นการมองแคบมาก
ผมเคยคุยด้วยกับผู้หญิงอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้เอาก็เอา50
ค่ะ ค่ะ
50อ้าวไปงั้นไปอีกคือ30 40ค่อยๆเพิ่มไม่เอา อาจารย์ก็เคยได้ยินใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตกลงผู้หญิงเองก็เป็นตัวปัญหาด้วยหรือเปล่า
ก็มีความคิดที่แตกต่างกันนะคะการ <laughs> ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีอาจจะไม่เหมือนกันดิฉันคิดว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมเราจะเอาก้าวเดียวได้ทุกอย่างมันไม่ค่อยสมจริงอ่ะมันไม่ค่อยเป็นไปได้ทำยังไงที่จะค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะแบบ
อืม
อาจารย์
incremental แบบ gradualism ค่อยๆไปอย่างนั้นน่าจะดีกว่า
ยกตัวอย่างนิดเดียวได้ไหมคะว่าการต่อสู้ยกตัวอย่างเช่นกฎหมายเลือกตั้งของท้องถิ่นเนี่ย
ครับ อืมอืม
อืม
ปกติเนี่ยเขาให้นี่ระดับอบตนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลปกติเนี่ยเขามีตัวแทนมาจากหมู่บ้านหมู่บ้านละ2คนเราขอปรับแก้ตรงเนี้ยเป็นหญิง1ชาย1เพราะโดยจำนวนมันให้อยู่แล้วคือถ้าเป็นระดับชาติเนี่ยมันจะยากเพราะมันแข่งขันสูงมากไม่รู้จะยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
30% ที่ตรงไหน
อืม
ยกเว้นที่เป็นระบบสัดส่วนหรือระบบบัญชีรายชื่อแต่เนี่ยค่ะอบตแค่นี้นะคะ ขอมาเป็นเท่าไหร่อาจารย์ 20 ปีแล้วตั้งแต่
หลายปี 10 20 ปีแล้วมั้ง
พศอะไรก็ไม่ทราบเนี่ยนะคะคือขอ
10 กว่าปี
แก้แค่นี้ค่ะ แล้วขอเป็นมาตรการชั่วคราวเป็นมาตรการพิเศษนะคะ
ได้ไหมครับ
ขอสักเส้น 12 ปีเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยนะคะหลังจากที่คือเร่งอะค่ะเร่งธรรมชาติอย่าปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติมากนักเร่ง
ไม่ได้
ครับ
เพื่อจะประโยชน์ตกอยู่กับสังคม
เออ
ไม่ไปไหนเลยอาจารย์
อืม
ทั้งที่ประชาชนเขาเป็นจำนวนเมื่อก่อนนี้เท่าไหร่นะคะ 20,000เกิน 20,000 คนหอบเอารายชื่อนะคะไปกองไว้ที่สภานะคะแล้วก็มอบให้ท่านประธานสภาด้วยเนี่ยนะคะ
อืม
โอ้ป่านนี้ก็ยังนิ่งเงียบเลย